เราในฐานะที่เป็นพสกนิกร ของประเทศไทย จะได้ จัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พ่อของแผ่นดิน วันนี้ กลุ่มศิลปิน ที่มีความจงรักภักดี ได้ร่วมกับ Pacific City Club และก็มูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย จัดงานแสดงศิลปกรรม เพื่อเทิดพระเกียรติพ่อของแผ่นดิน แล้วก็เราก็จะแสดงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม เปิดโอกาสให้บรรดาสมาชิก ของ Pacific City Club และพี่น้องประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาได้มาร่วมชมผลงานของศิลปินชาวไทยผู้มีความจงรักภักดี ซึ่งได้ นำมาแสดง หลายอย่างด้วยกันนะครับ ทั้งภาพเขียนภาพปั้นอะไรต่างๆ ซึ่งน่าสนใจ ผม เชื่อว่ามีองค์กรภาคเอกชนภาครัฐ จัดกิจกรรมที่ น้อมรำลึกถึงพ่อของแผ่นดินในเดือนธันวาคมในกันต่อเนื่องนะน่าปลาบปลื้มใจในฐานะเป็นคนไทย วันนี้ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์จะมาเป็นประธานในพิธีเปิด แล้วก็ท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ก็เป็นตัวแทนของศิลปินที่จะมาร่วมพบปะพูดคุยกับบรรดาแขกผู้มีเกียรติซึ่งมีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ศิลปากร ท่านผู้จัดงาน ท่านศิลปินครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติครับ <coughs> วันนี้เป็นวันที่เรา ดีใจที่สุด เพราะว่า อีก2 วันก็จะเป็นวันพระบรมราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ และเราก็ยังรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงงานอย่างหนัก 70 ปีนะครับของรัชสมัยนะครับ แล้วก็สร้างความเจริญผาสุกให้แก่บ้านเมืองทำให้คนไทยทั้งหมดเป็นคนไทยที่เป็นปึกเป็นแผ่น เป็นดินก้อนเดียวกันนะครับ แล้วก็เราก็ ระลึกถึงพระองค์ในวันนี้เนี่ยที่ดีใจเป็นพิเศษก็เพราะว่าเป็นงานศิลปะ ที่จะทำให้พวกเราระลึกถึงพระองค์ท่าน ด้วยสุนทรียะนะครับ แล้วก็ตัวพระองค์ท่านเองก็เป็น เอกอัครศิลปินนะครับ ว่า เป็นศิลปินในประเทศไหนก็น่าภูมิใจทั้งนั้น แต่ว่าเป็นศิลปินในประเทศไทยต้องภูมิใจเป็นพิเศษ เพราะว่ามีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นเอกอัครศิลปินด้วยพระองค์เองนะครับ ท่านเป็นศิลปินใน หลายหลายด้านมากนะครับ วาดรูป ถ่ายภาพ นะครับ แต่งเพลง นะครับ ออกแบบเรือนะครับ เรือมดเรืออะไรต่างๆนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นพหูสูตจริงๆนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ มะรืนนี้นะครับมะรืนนี้พรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยทาง กระทรวงอวที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเปิดงานที่จามจุรีสแควร์นะครับ
งานทัศริตในดวงใจไทยนิรันดร์เนี่ยนะฮะเป็นงานที่กลุ่มศิลปินที่เรียกว่าเป็นกลุ่มศิลปินนะฮะ พวกเราเนี่ยรวมกันเพื่อที่จะจัดงานนะฮะแสดงออกถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะฮะของพวกเรานะฮะโดยความที่เราเนี่ย สำนึกถึง พระราชกรณียกิจของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โครงการเนื่องจากพระราชดำรินะฮะ 4,877 โครงการหรือว่า ใน สิ่งที่ท่านได้ทรงทำกับ กลุ่มเรานะฮะที่เป็นศิลปินเนี่ยและท่านเองเนี่ยก็ได้รับสมัญญาเป็นองค์อัครศิลปิน ซึ่งเป็นความปลาบปลื้มใจสำหรับพวกเรานะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าการทำงานนะฮะที่จะสนองตอบกับท่านในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับพวกเรานะฮะเราก็เลยพร้อมใจกันนะฮะ ที่ทำงานนี้ขึ้นมาก็ มีชิ้นงานอยู่ประมาณในวันนี้นะที่แสดงร่วมกันอยู่ประมาณ 190 ชิ้นนะฮะก็เป็นประเภทจิตรกรรมประติมากรรม ภาพพิมพ์แล้วก็ภาพถ่ายรวมกันนะฮะจะแสดงไปจนถึง 10 มกราคมปีหน้านะฮะก็สามารถผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมได้นะฮะ
เขาขึ้นไปชมได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ครับผมครับผมตั้ง น่าจะเป็น 10 โมงเช้าไปจนถึงประมาณสัก 2 ทุ่มนะฮะ ของชั้น 28 ชั้น 29 ของตึก Pacific Place
ศิลปินกี่คนนะฮะที่มา
ศิลปินเนี่ยราว 90 กว่าคนนะฮะ 97 98 คนนะฮะ แล้วก็งานเนี่ยร้อย
แล้ว มีประมูลมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อโชว์อย่างเดียว
แต่ก็มีติดราคาขายชิ้นไหนศิลปินอยากขายก็ นั่นเลยฮะ ครับ
เนื่องในโอกาสเดือนธันวาเป็นวันคล้ายวันเกิด
ครับผมครับเป็นพระราชสมภพของนะฮะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อาจารย์
9 ซึ่งเราทำมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 4 นะฮะเราทำมาทุกปีนะครับ
ก็ยังจะมีต่อไป
ก็คิดว่าเรา
เลยใช่
ทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
อาจารย์ใช้ชื่อกลุ่มว่าอะไรฮะ
ไม่มีกลุ่มครับไม่มีกลุ่มก็เป็นการรวมหมายถึงว่าผมก็พอถึงเวลาผมก็แชร์ประกาศออกไปนะฮะแล้วก็เชิญชวนกันเข้ามา
ไม่มีกลุ่ม
ก็มีน้องๆครั้งนี้ศิลปินเนี่ยใต้สุดก็คือปัตตานีนะฮะเหนือสุดก็เชียงใหม่อีสานอะไรเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยฮะ
ทั่วประเทศ
อ๋อ
ครับผมทั่วประเทศครับ
อันนี้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียของพวกเรากันเองนะฮะ
ก็ได้รับ ตอบสนอง
ครับผม ครับ
ดีนะฮะ
ในระยะเวลาที่สักประมาณเดือนกว่าๆนะฮะเราก็ทำ นะฮะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงในหลวงนิดหนึ่งครับผม
ก็จริงๆเราเนี่ยเกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสัมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 อยู่แล้วนะครับผมเติบโตมาพร้อมกัน กับที่พระราชกรณียกิจของท่านและเราก็ได้เห็นมาตลอดนะฮะ ก็เป็นความเรียกว่าปลาบปลื้มประทับใจในหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งที่ท่านทรงไว้ให้กับพระสงฆ์นิกร เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความประทับใจที่เราไม่ลืมเลือนนะฮะแล้วก็เก็บมาเป็น อะไรแรงบันดาลใจในการทำงานมาตลอด
ถึงความสะท้อนถึงความเป็นคนไทย ความภูมิใจอย่างผมเนี่ยมีทุกวันนี้เนี่ยเพราะพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9จริงคืองานที่ทำมา เป็นที่ยอมรับก็คือจากการเขียนรูปพระองค์ท่าน ฉะนั้นไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะไม่ระลึกถึงบุญคุณของพระองค์ท่านและก็สถาบันพระมหากษัตริย์
ไอ้หมดอะแหมทำใครไม่รักในหลวงก็บ้าไปแล้ว ดีขนาดนี้มันไม่มีใครที่ดีกว่านี้แล้วในโลกนี้ พระมหากษัตริย์ไทยนี่แหละ รอดจากเมืองขึ้นมาก็พระมหากษัตริย์อะ
ครับ ได้บอกได้ตะโกนถึงความรักความศรัทธาที่คนไทย ที่ในนามศิลปินนะครับ ที่ ได้ร่วมใจกันถวายความรักให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อีกครั้งครับ
เป็นแบบอย่างต้นอย่างที่ดีให้กับประชาชนชาวไทย ในแง่ที่สร้างความรักความสามัคคี แล้วก็มีคำหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่าท่านบอกให้พวกเราตระหนักในหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ต้องทำ
แรงบันดาลใจในการทำงานส่วนตัวตลอดเวลาครับในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหลายๆโครงการของท่านเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อคนไทยอย่างมากอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบรู้สึกประทับใจต่อพระองค์ท่านมากอะไรเงี้ย
ของอะไรของประเทศหรือของคนที่ของคนจนที่เคย สมัยเราอ่ะเป็นสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ที่ลำบากมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเพราะว่าจากคำสั่งสอนของพระองค์ท่านไงก็อยากให้เด็กยุคนี้ก็คือหันไป ศึกษาตำราหรือว่าลองค่อยๆดูหรือว่าทั้งหนังชีวประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยว่าท่านได้ทำอะไรไว้บ้างให้กับประเทศ
ผมอยากให้ทุกคนจำคำนี้ไว้ พระองค์ทรงมีพระราชอำนาจ มีศักดินา มียศ ซึ่งเป็นคิงของประเทศ แต่พระองค์กลับไปเดินท่อมๆอยู่ในป่าในเขา แต่พวกคุณเดินกันตามสยาม ตามพารากอน ตามห้างสรรพสินค้า คุณไม่เคยรู้สึกว่าทำไมพระองค์ต้องไปอยู่ในป่าในเขาตรงนั้น คุณต้องมาที่งานนี้มาดูงานครับ งานนี้จะแสดงไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตึกแปซิฟิกนะครับ ตรงสถานีไฟบางนานานะครับ สถานีไฟนานาลงมาที่เป็นตึกธนาคาร UOB ขึ้นมาที่ชั้น 28 นะครับ จะมีงานเกี่ยวกับพระองค์ท่านให้ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้มาชมกันนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ